สวัสดีครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยก็วันนี้ก็มาอยู่กับ TGB Channel กันอีกแล้วแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาทำจะเกิดอะไรขึ้นถ้า iron golem 2ตัวปะทะกับ shulker ประมาณ 20 ตัว งั้นเราก็มาลองทำกันเลย เอ้านั่นจะออกไปแต่ขอบฟ้า <laughs> ไปแล้ว iron golem ขึ้นอยู่ดี iron golem ว่าทำไมกูลอยได้วะเนี่ย เอ้า อยู่ดีมันค้างครับ อ้าว ตาย ตายเฉย โอ้โห iron golem ก็โหดจริง โอ้โหลอยมึงจะลอยไปไหนวะเนี่ย ตุบนี่ แล้วก็เขาก็สู้กันอีกแล้ว ไอตัวนี้ก็ไม่ได้ตีเหี้ยอะไรเลยนะครับก็เอาชนชนชนเออ ไม่ได้เดินไปนะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ลอยครับ ขอโทษด้วยครับ ถ้าเกิดมีเสียงแบบพูดคำหยาบไปนิดหน่อยก็ โอ้เอ้า ไอ้นั่นลอยอีกแล้วครับ ลอย เอา ลอยทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวออกพิเตอร์เขามึงมองอะไรกูเนี่ย <laughs> iron golem บอก iron golem งงครับ อ้าว ลงไปแล้ว โอ้ยเฮียนี่ก็โดนยิง ไม่ได้ทำอะไรเลยครับอ่านไอ้นี่ไอ้นี่ก็ลอยอยู่แล้วนะครับ เอาลอยอีกแล้ว ลอยไปถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ ก็ shulker ก็เหลืออีกประมาณกี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับ ประมาณ 7 ตัว โอ้ยโอ้ยเอาแล้ว อ้าวลอยอีกแล้ว ลอยอีกแล้ว เหลือ 5 ตัวนะครับ iron golem 2ตัวยังไม่เป็นไรเลยนะครับ ก็ แล้วพวกนี้ก็ลอยกันอีกแล้วนะครับ เฮ้ย มึงปรับ game mode ปะเนี่ยฮะ ลอยได้เนี่ย เอาแล้ว ไอ้นั่นก็ลอยครับ นั่นก็ลอย เฮ้ย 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 จะตายเปล่า shulker จะตายเปล่า shulker เอา ไอ้พวกนี้ก็ลอยไป ไอ้นี่ก็ตกมาครับ ปัก แล้วก็ตาย โอ้โห iron golem ก็ลอยไปนู่น เฮ้ย ลงมาได้แล้ว เขาจบแล้ว โอ้ เฮ้ย เอาบอกให้ลงไม่ลง เอ้า เอาลง ก็จบกันไปแล้วกับอะไรวะ shulker ใช่ปะ shulker ถ้า golem 2ตัวนะครับ ก็ golem เป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็ golem ยังเหลืออยู่แค่ 2 ตัวเองครับ ส่วน shulker นะครับ ดู shulker เหลือแต่เวลแล้วก็เปลือก เชล shulker หายไปแล้ว ก็เนี่ยครับก็ challenge อะไรวะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้า golem ปะทะ shulker 20ตัวก็ golem เป็นฝ่ายชนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะเอา golem ไปปะทะกับอะไรวะ Wither Boss ก็ได้นะ แต่ Wither Boss ก็โหดอยู่แล้วก็เอา golem สักประมาณเท่าไหร่ดีเดี๋ยวผมนึกก่อนนะครับก็ เดี๋ยวค่อยคอยดูกันคลิปหน้าครับก็ อย่าลืม TGB Channel ครับก็ไป อย่าลืม TGB Channel กันด้วยครับ มองหน้าแล้วมองหน้าหาเรื่องอะ บ๊ายบาย